สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่องเสี่ยพจน์พาลุยนะครับ วันนี้เราก็เช็ครถครับ เริ่มเช็ครถแล้วครับ ข้าวเริ่มออกรวงกันแล้ว ก็ตั้งแต่นาปังนะครับ ก็จะเริ่มเช็ค อันนี้รถผมก็ประมาณเจ็ดปีนะครับเพื่อนๆ รถเข้าเจ็ดปีแล้ว หลักๆผมก็จะเช็ครั่วซึมก็ คอนะครับเพื่อน คอทางเข้ารั่วแน่นอน ถึงรถเจ็ดปี แล้วก็ เช็คมาเรื่อยๆครับ ทีแรกเราก็เช็คจุด เกลียวเราก่อน เกลียวส่งข้าว เรามีเยอะไหมเหลือเยอะไหม ตัวนี้จะมีปัญหาครับ จะเป็นหาท่อนท่อนไหนวะ ประมาณท่อนท่อนนี้ ท่อนกลางครับ เกลียวต้องเช็คให้ดีๆนะครับ เพื่อนมือใหม่ ยังไงก็ ข้าวตันแน่นอน ข้าวตันตู้แน่นอน เอ้ย ตันท่อแน่นอน แล้วก็จุดรั่วซึมอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นตัวนี้ สกรูตั้งสกรูนอนนะครับเพื่อนๆ ที่มันรั่วจุดไหน ก็ จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ฮะ จุดนี้ แล้วก็จะเป็นตัวนู้นก็จะเป็นจุดช่วงนี้ฮะ ช่วงนี้ อ่า ช่วงนี้เลย ก็เช็คกันดูด้วยนะครับ แล้วก็ใบ ตบข้าวนะครับเพื่อนๆ ก็เช็คดูหน่อยนะครับ ไม่เช่นนั้นก็จะบดข้าวของ ชาวนาเกิดความเสียหายได้นะครับ เดี๋ยวได้รับผิดชอบนะครับ แถวนี้ เกี่ยวข้าวไปถ้าบดข้าวเขาให้รับผิดชอบเลยนะครับ ก็หลักๆแล้วผมก็ตรวจเช็คประมาณนี้ก่อน คือผมจะตรวจเช็คข้างบนก่อน ช่วงบนก่อน ช่วงล่างแล้วก็ช่วงช่วงบนเสร็จแล้วจะมาช่วงล่าง เพราะช่วงล่างปีที่แล้วเปลี่ยน roller หมดทั้งเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับสิบสองตัว ฝั่งละหก เหลือแค่ตัวบนตัวเดียว ที่ใช้ลูกเก่า อัดลูกปืนใหม่ นี่ครับ ก็ข้าวก็เนี่ยผมเลือกมาแล้วก็จะประมาณนี้ นี่ครับเพื่อนอันนี้ผมก็เสริมนะ มันชอบทะลุ ทะลุช่วงนี้ นี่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  แล้วก็ตัวนี้ทะลุ แล้วผมก็หาแผ่นเหล็กมาเสริมดูครับเพื่อนๆนี่ นี่ครับ เสริมทุกตัวครับเพื่อนตัวนี้ก็จะได้ทำใหม่ เจียออกเสริมใหม่เพราะตรงนี้มันหายไป นี่ประมาณนี้ครับ อันนี้ฝา ฝาสกรูตั้งสกรูนอนนะครับ อันนี้เราก็เข้ามาเช็คข้างใน เนี่ยเครื่อง ฝาเครื่องนี่ผมถอดออกเลยนะ ฝาเครื่องถอดออกไปเลย เพราะมันจะได้ระบายความร้อนได้ดีกว่าเดิมอีกครับเพื่อน เคยใส่แล้วสองปี ปีแรกใส่ปุ๊บ ระบายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ผมก็เลยถอด นี่ครับ แล้วก็จะมีตัวดอกจอกนะครับเพื่อนก็เช็คให้ดี ของผมก็เนี่ยดูดูเกลียวผมไปหมดแล้ว อันนี้ผมเสริมเกลียวมานะครับ เห็นปะขนาดเสริมเล็กปีเดียวนะครับเพื่อนไปหมดแล้ว นี่ นี่ นี่ฮะ เสริมมานะ อันนี้ผมก็จะเปลี่ยน แล้วก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอะตัวนี้ก็ทะลุได้นะครับเพื่อน ชุดนี้แพงนะ ซื้อข้างนอกนี่ก็แพงนะครับเพื่อนเนี่ย ชุดเนี่ย ชุดดอกจอกเนี่ยครับ ชอบรั่วเนี่ยมันจะกินประมาณเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อน เนี่ยกินหายไปเลยเนี่ย หายไปเลย แล้วก็จะถ้าเราเกี่ยวไปแล้วมาเห็นเราก็จะออก มันก็จะออกข้างล่างเลยนะ ข้างล่างก็จะรั่วเนี่ยรั่วหมดเลย อย่างของผมนี่ก็ นี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆรูเล็กๆนั่นแหละเดี๋ยวผมก็จะเชื่อมแล้ว เชื่อมใส่เลย <coughs> นี่ครับเพื่อนก็ประมาณนี้ เช็ค สกรูแนวตั้งแนวนอนนี้ผมเปลี่ยนใหม่นะ รถผมนี่ชุดที่สองแล้วนะ นี่ชุดที่สอง ชุดแรกเปลี่ยนออกไปแล้ว อือพามาดู นี่ฮะ ผมก็จะรื้อไว้หมดอย่างนี้หมดเลย กันหนูเข้านะ <coughs> นี่ ก็ปีที่แล้วเปลี่ยนเขาเรียกหัวจรวดกับฟันหมุด ปีนี้คงยังไม่ได้เปลี่ยนครับ ปีนี้น่าจะเปลี่ยนลูกปืนคันชักอย่างเดียว โซ่ก็ปีที่แล้วก็เปลี่ยนใหม่ครับเนี่ยโซ่พวกนี้ เบิกใหม่หมดเลย เบิกศูนย์หมดเลยนะครับเพื่อน เบิกศูนย์หมดเลย ของศูนย์ก็ใช้ได้ทนเหมือนกัน แท็กนี้ผมก็นี่ชุดที่ ชุดที่สองครับ แท็กรถเจ็ดปีนะครับ ชุดแรกที่มากับรถใช้ได้สี่ปีนะครับเพื่อนใช้ได้สี่ปีเนี่ยชุด มาพาไปดูที่ผมเปลี่ยนออก เอามาวางยังไม่ได้ไปไหนนะ อยู่นี่ นี่ครับสองชุดนี้ นี่ครับมันฉีกอย่างนี้เลย เพราะมันเหยียบ เหยียบตอนแล้วไปบิด เรียบร้อยเลย จบงานพอดีครับ ขาด นี่ก็เริ่มขยับแล้วครับ เนี่ยปีนี้ว่าจะเปลี่ยนตะแกรงใหม่ ข้าวไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ นี่ของผมรูใหญ่เกินไป เดี๋ยว เปลี่ยนให้เล็กลง แล้วก็จะปูให้สุดเลย หาซื้อยากเหมือนกันนะ แถวผมอะ <laughs> ตัวล่างห้าหุ่นนะครับ ตัวบนผมกลัว เขาเรียกอะไรนะ กลัวข้าวระบายไม่ทัน ผมก็เลยใช้แปดหุ่น จริงๆเราต้องใช้หกหุ่น เอ้ย เจ็ดหุ่นนะครับ ข้างบน ข้างล่างห้า นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ก็สูตรตู้เบานะครับเพื่อนดู ไม่ได้ยกฝานะครับ ไม่ได้ยกฝานะ อันนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะเพื่อนมากับรถนะ ตะแกรงพวกนี้ รถผมก็ เจ็ดปีนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ บุกเบิกเท่าไหร่ผมขับเอง ก็ อยู่ประมาณพัน พันหกครับ ใหม่ พันหกร้อยชั่วโมงครับ รถเจ็ดปี ส่วนมากก็ เกี่ยวข้าวของตัวเองครับ เกี่ยวตัวเองเสร็จก็ไปรับจ้างบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ นี่ ตะแกรงนี้ไม่คิดว่าจะเปลี่ยนตัวนี้นะ มันพังครับ ตะแกรงฟันปลานี้พังหมดเลย ก็เลยเปลี่ยนแบบนี้ไปเลย ก็ข้าวยังไม่สะอาดเท่าไหร่นะครับ นี่ก็ดูรวมๆก็ประมาณนี้ครับ รถเจ็ดปี โอเคครับ ยังไงก็เดี๋ยวจะอัปเดตอะไร ผมจะ ลงไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ